เป็นอะไร ไปให้แม่ บอกแม่ ไป หิวก็ไปบอกแม่ไป หนูหิวแล้ว ไป ไป ไปบอกแม่เลย หิวก็ไปบอกแม่เลย ไป ไปเลย ไป ไป ไป
รออาหารรอบค่ำนะคะ
ไป ไป
อกไก
ไป
่
ไปเลย หิวก็ไปบอกแม่เลย
อกไก่กับอาหารเม็ด
หิวก็บอกแม่เลย ไป หิวก็ไปบอกแม่เลย ทุจ้าก่อน ทุจ้า ก็ไปบอกแม่ โอ้ยหิว โอ้ยหิวแล้วนะ ดอยหิวด้วยเนี่ย ดอยหิวด้วยเนี่ย ดอยหิวป่ะบอกแม่ดิทุจ้าทุจ้าเดี๋ยวทุจ้า เรื่องของก็หิวแล้วนะแค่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  นะแค่
เบิ่งนมแม่ลูกอ่อนพี่น้อง
นะแค่ นะแค่
เพิ่นได้ลูกสามโตเนาะค่ะ
นะแค่
เอิ้นขวัญหิวเหรอ
จอนนี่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 
เดี๋ยวแม่ไปทำไก่ให้ สวัสดีค่ะไปทำไก่ให้ลูกก่อนค่ะฝาก
ตอนนี้ก็จะ ทำไก่ให้ลูกกันนะคะทำไก่ให้ลูกกันนะคะ
กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ดิ้งดิ้งดิ้งนะกระดิ่งดิ้งดิ้งนะกระดิ่งดิ้งดิ้ง
สวัสดีค่ะ